สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่ดาแฟมิลี่นะคะ อัปเดตเช้าวันนี้นะคะ ฝนตกนะคะ ฝนตกทั้งคืนนะคะ วันนี้ก็น่าจะทั้งวันนะคะ ฝนตกทั้งคืน วันนี้น่าจะทั้งวัน เพราะว่าดูท้องฟ้าแล้วนะคะ มืดครึ้มไม่มีแสงตะวันเลยนะคะ นกนางแอ่นก็จะบินล่อนนะคะ เล่นน้ำฝนนะคะ ส่วนรถรับส่งนักเรียนนะคะ ก็ไปแล้วนะคะ รถรับส่งนักเรียนเนาะ โอ้โห แม่ดามาเปิดประตูนะคะ ด้านหน้า โอ้โห นี่ค่ะ ฝนตกนะคะ น้ำนะคะ โอ้โห ถ้าเป็นบ้านเราก็อึ่งอ่างนะคะเนาะ ฝนตก น้ำอะไรนะ เขาเรียกว่าน้ำอ่างหินนะคะ น้ำอ่างในบนหินเนาะ ก็จะมีอึ่งอ่างออกมาร้องระงมนะคะ เดี๋ยวไปดูนะ แปลงผักของเรานะคะ ไปดูแปลงผักของเราว่าน้ำจมอยู่ใต้น้ำหรือเปล่านะคะ เพราะว่าน้ำเยอะนะคะ ฝนตก โอ้ย มาดูทางนี้ มาดูดอกกุหลาบทางนี้ แม่ดาว่าจะเอาหญ้า ว่าจะมาเอาหญ้าออก แล้วก็ปลูกดอกไม้เสริม นี่ ดอกกุหลาบทางนี้นะคะ โห ดีจังเลยนะคะ นี่ แม่ดาเอาดาวเรืองมาปลูกนะคะ สดชื่นเลยนะคะ ได้อากาศเย็นได้น้ำนะคะ ส่วนหญ้าก็จะกลับมาเขียวขจีนะคะ หญ้าก็จะกลับมาเขียวขจี อยู่ที่ลานองค์ปู่ บรรยากาศชวนนอนจังเลยนะคะ ต้นไม้ดอกไม้นะคะ คงจะงามแล้ว แม่ดาก็จะปลูกนี่แหละค่ะ เสริมเข้าไปอีกเนาะ บรรยากาศเช้านี้นะคะ อัปเดตบรรยากาศยามเช้า ฝนตก โอ้ย นกนางแอ่นนะคะ โอ้ย มีบุญไม่อยากอยู่ห้องนะคะ เพราะว่ามีบุญนั้นเขาชอบออกมาหาไล่จับนกจับหนูนะคะ แล้วยิ่งนกนางแอ่นเยอะแบบนี้นะคะ เขายิ่งชอบ สวนดอกไม้ของเรานะคะ ที่ไม่ต้องรดน้ำแล้วนะคะ ถือว่าเป็นเราได้พักผ่อนนะคะเนาะถือว่าเราได้พักผ่อนไม่ต้องรดน้ำดอกไม้แล้วนะคะ นี่ ที่นายช่างใหญ่เทนี้สวยมากเลยนะคะ ทีนี้ก็กว้างขวางแล้วค่ะ โอ้ นี่ไง เดินได้หรือยังเนาะ เดี๋ยวเดินก่อนนะ แข็งหรือยังเนาะ ลองแตะดู โอ้ แข็งแล้วเดินได้แล้ว โห สุดยอดเลย ถ้า FC มาก็สามารถนะคะ น้ำดื่มไว้บริการนะคะ น้ำดื่มน้ำเขียวน้ำแดงน้ำ มีไว้คอยบริการนะคะ มีนมด้วยนะคะ มีเครื่องดื่มนะคะ แล้วก็มีพานบายศรีนะคะ มีธูป โอ้สุดยอดเลยนะคะ กว้างขวางดีแท้นะคะ เดี๋ยวเราเอาน้ำมาล้างก่อนเนาะ ล้างน้ำปูนออกนะคะ โอ้ ดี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 นี่ กว้างขวางเลย สุดยอดเลยนะคะ หนาวเย็น คงจะไม่อยากออกจากที่นอนนะคะ โอ้โห กล่องข้าวใครนี่สวยแท้นี่ โอ้ คิดว่ากล่องข้าว โอ้ยแม่ดามาดูแล้ว เอ้าทำไมกล่องข้าวมันสวยแท้ โอ้ นี่นะคะ สวยจริง ๆ นะคะ โอ้โห เอาไว้สำหรับไปใส่บาตรนะคะเนาะ ไปวัดนะคะ ไปวัดไปใส่บาตร สวยมาก ๆ เลย เสือก็มาแต่เช้านะคะ โอ้โห นกนางแอ่นเยอะเลยเสือ เออ นกนางแอ่นมันเล่นน้ำฝนไง นี่นะคะ กว่าจะได้แต่ละท่านะคะ
กว่าจะได้รูปขึ้นปกให้ FC ดู
<laughs> ต้องวิ่งไม่รู้กี่รอบแล้วนะ ได้ไหม
ได้อยู่
โอ้3 รอบนะคะ รอบที่3ถึงได้ โอ้โห นกนางแอ่น เดี๋ยวเราไปดูแปลงผัก ดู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 นกนางแอ่น มันบินแบบ มันบินแบบนี้แหละมีบุญมันถึงอยากออกมาเล่น นี่มาแล้ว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  โอ้มีบุญออกมาแล้ว
โอ้ยลืมเอาถ้วยเอาชามมาด้วยกัน
มีบุญออกมาแล้วออกมาไล่จับนกนางแอ่น ว่าไงคะ เจอไหมเจอนกไหม มีบุญจะทำยังไง ดูนะดูดูดู มอง ได้แต่มองเขาบินผ่านไปผ่านมา โอ้โหพี่อันนี้ ฝนตกทั้งคืนน้ำท่วมแปลงผักอีกแล้ว โอ้โห ว่าจะแห้งแล้วเชียวกลับมานะคะ น้ำเต็มอีกแล้วนะคะผักจะรอดไหมเนาะสงสัยจะต้องได้สูบน้ำออกแล้วแหละพี่เฮนนี่ สงสัยจะต้องได้สูบน้ำออกแล้วล่ะ <laughs> นี่นะคะ แต่ว่าหอมนั่นสวยอยู่ดีนะที่ปุ๊มันยกล่องเนาะ ปุ๊มันยกล่องขึ้น แต่ว่าตรงนี้มันก็ต่ำนะคะตรงนี้มันต่ำ นี่นะคะฝนตกทั้งคืนนะคะน้ำก็เต็มทุ่งเต็มท่าแบบนี้แหละค่ะ โอ้ยไม่ต้องลดผักเลยนะคะ หอมนี่สวยเลยแจ๋ว มาดูมาดู โอ้โหแตงของแอนก็โอเคเลยนะ ฝนตกแล้วนี่ ทั้งถั่วทั้งแตงทั้งคะน้านะคะ พริกมะเขือนะคะ ไปดูของเราน้ำท่วมหรือเปล่า น้ำนะคะผักคะน้า มาดูฝั่งนี้นะคะ โอ้โหฝั่งนี้ก็น้ำท่วมแต่แปลงผักบุ้ง พอดีเลยนะคะผักบุ้งชอบน้ำนะคะ ผักบุ้งนี้ชอบน้ำโอเคเลยนะ แต่ว่า อุ้ยของเรามันอยู่สูง ดีเลยไม่ต้องรดน้ำ โอ้ยกำลังงามได้ที่อุ้ยวันนี้ปลูกผักได้เลยนะ อากาศเย็นเย็นนี่ ผักกำลังงามกำลังเขียวปื้อปื้อขึ้นเลยนะนี่ เนาะ อีกหน่อยก็คงจะกินไม่หวัดไม่ไหวนะคะ แปลงหนึ่งนี่เยอะมากเลย แล้วแปลงผัก